สวัสดีค่ะครูจอมแจมค่ะ หลายๆ คนจะสงสัยว่าเวลาเราพูดถึงว่าโรงเรียนที่สามารถส่งเด็กเข้ามหาวิทยาลัย top top ได้เยอะๆ เข้าออกฟอร์ดเคมบริดจ์เข้าอิมพีเรียลหรือแม้กระทั่งเข้า Medical School เนี่ยค่ะ เขามีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนยังไง ที่ทำให้โรงเรียนแตกต่าง หรือมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมกว่าโรงเรียนอื่นๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงโรงเรียน Oxford International College หรือว่า OIC ค่ะ OIC นะคะเป็นโรงเรียนที่มีผลการสอบ A Level A ถึง A star สูงที่สุดในประเทศอังกฤษณปัจจุบันค่ะ โดยที่เปอร์เซ็นต์การได้ A ถึง A star ของ OIC ณปัจจุบันอยู่ที่ 92%ค่ะ นั่นหมายถึงเด็กที่นี่มีความพร้อมทั้งในเรื่อง Academic และการเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย top ๆโดยการเตรียมการของ OIC ค่ะ โดยที่เวลาโรงเรียนเตรียมเด็กๆ ในการเข้ามหาวิทยาลัยเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ค่ะ คือส่วนแรกในส่วนของ Academic คือวิชาใน A-Level ที่น้องๆ จะต้องได้คุณครูที่เก่ง มีความเข้าใจในเนื้อหาวิชา แล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้ แล้วก็ทำให้เด็กๆนำความรู้นั้นค่ะ ไปปรับใช้แล้วก็นำไปสอบให้ได้คะแนนสูงสุด แต่อย่างที่บอกคือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ OIC มันก็คือเรื่องของการเตรียมโปรไฟล์สำหรับ support การเข้ามหาวิทยาลัยให้กับเด็กๆ หรือที่ OIC เขาเรียกโปรแกรมนี้ว่า Super Curricular ค่ะ เก่งอย่างเดียวอาจไม่พอ นี่คือ philosophy ในการคัดเด็กเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษค่ะ ดังนั้นในเรื่องของ Academic จึงต้องมาคู่กับเด็กว่า born to be หรือเปล่า การที่จะสร้างเด็กคนหนึ่งให้หาให้เจอว่าตัวเอง born to be อะไร เหมาะสมที่จะเรียนสาขานั้นๆไหม OIC ได้ support ในส่วนนี้ด้วยการดีไซน์หลักสูตรที่เรียกว่า Super Curricular ขึ้นมาให้เด็กๆในโรงเรียนค่ะ โดย Super Curricular ของ OIC ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ ต่อไปนี้ค่ะ ขั้นแรกค่ะ คือการที่ให้เด็กได้ใช้ความรู้ แล้วก็ทักษะจากการเรียนวิชานั้นๆใน A-Level เอาไปต่อยอดถึงความสนใจความถนัดของน้องๆค่ะ เมื่อเจอแล้วค่ะ ว่าสิ่งที่ตัวเองสนใจมีรูปร่างหน้าตาประมาณไหน ขั้นต่อมา โรงเรียนจะเสริมให้น้องๆ ได้เข้าไปทำกิจกรรมพวกนี้จริงๆ โดยนำความรู้หรือ skill ต่างๆ มาฝึกให้เข้มข้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมการแข่งขัน competition หรือ award ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเข้าร่วมโปรแกรมการฝึกงานค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของ academic skill นะคะ เรื่องของสังคม society activity แล้วก็คลับต่างๆ โรงเรียนก็ไม่ลืมที่จะส่งเสริมในส่วนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่น้องๆ ได้เข้าร่วมคลับหรือ activity ต่างๆ จะเป็นการส่งเสริม skill การ work with team แล้วก็ communication skill อย่างดีให้กับน้องๆ ค่ะ ขั้นถัดมาค่ะ เมื่อเรามีความรู้ academic ที่ strong แล้ว มีการทำ activity มีการได้ลองทำกิจกรรมต่างๆ เข้าคลับ หรือมีส่วนร่วมการทำงานกับคนอื่นๆ หลังจากนั้นคือขั้นตอนของการทำ personal development นะคะ คือการที่พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้น โดยการเอาความรู้เนื้อหาหรือ activity สิ่งต่างๆ ที่ทำร่วมกับคนอื่นมาแล้ว หรือศึกษามาแล้วค่ะ มา develop ให้เป็นความคิดของตัวเอง ซึ่งส่วนนี้ค่ะ มันจะเป็นส่วนสำคัญในการเตรียม UCAS application นั่นก็คือการเขียน personal statement นั่นเองค่ะ ขั้นต่อมาค่ะ คือขั้นในการเตรียมพิจารณาว่าเด็กแต่ละคนมีความเหมาะสมจะยื่นเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่ไหน ซึ่งแน่นอนค่ะว่า step ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เด็กๆจะได้ explore ตัวเอง หรือว่าค้นหาตัวเองมาขั้นหนึ่งแล้วว่าตัวเองเหมาะสมที่จะเรียนสาขาอะไร หรือว่ามหาวิทยาลัยที่จะอยากยื่นเข้าเป็นมหาวิทยาลัยไหน ในทีมของโรงเรียนค่ะ จะมีการช่วยประเมินความเป็นไปได้ แล้วก็แนะนำมหาวิทยาลัยที่เหมาะสมให้กับเด็กๆค่ะ สุดท้ายค่ะ คือการเตรียม UCAS application หรือการเตรียมเข้ามหาวิทยาลัย ย้อนหลังไปที่ตอนแรกอย่างที่บอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอ ดังนั้นการเตรียม UCAS application ค่ะ จะลงลึกไปถึงในการเตรียม personal statement การเตรียมการสอบ extra test หรือ admission test การเตรียม interview หรือว่าการเตรียมเฉพาะเจาะจงสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้า Oxford Cambridge หรือ Medical School ซึ่งบอกได้เลยว่า OIC เป็นโรงเรียนที่มีการเตรียม UCAS application ที่เจ๋งมากๆเลยล่ะค่ะ ความเก่งหรือความเจ๋งของโรงเรียน OIC ในการเตรียมเด็กเข้ามหาวิทยาลัย top ๆในประเทศอังกฤษยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เล่าทั้งวันก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ หรือคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจที่จะให้น้องๆ สมัครเข้าไปเรียนที่โรงเรียน OIC สามารถติดต่อเข้ามาคุยได้เลย จริงๆ แล้วอะค่ะ การเข้าเรียนใน A-Level ที่ประเทศอังกฤษจะเริ่มต้นที่เดือน September ของทุกปีค่ะ แต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันค่ะทำให้เรามีตัวเลือกในการที่จะไปเริ่มเรียน A-Level ในประเทศอังกฤษได้อีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้คือในเดือน January ปี 2021 ค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนกำลังจะจบ IGCSE Year 11 แล้วปีหน้า September 2021 อยากจะสมัครเข้าไปเรียน A-Level ที่ OIC ก็ได้เช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ รายละเอียดมีอีกเยอะแยะ แล้วก็มีเรื่องเจ๋งๆ ของ OIC ที่อยากจะเล่าให้ฟังอีกเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ครูจอมแจมหรือว่าทีมงาน APS ไทยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ